SaleBike Rama2 จัดให้นะครับวันนี้นะครับกับรถยอดฮิต Z900 นะครับโฉม Special Edition จดทะเบียนปี 2019 ของแต่งตัวรถมาล้นแน่นเต็มคัน และที่สำคัญนะครับตัวรถวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ด ใช้เงินดาวน์วันนี้เพียงแค่ 9,000 บาท ร้าน SaleBike Rama2 รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่น ให้ราคาสูงพร้อมไปรับรถถึงหน้าบ้าน ร้าน SaleBike Rama2 ของเรานะครับผมมีรถบิ๊กไบค์ให้เลือกมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์นะครับผมและที่สำคัญนะครับทุกคันที่เราเปิดจำหน่าย ขายในราคาย่อมเยาจับต้องได้ราคาไม่แรงนะครับมีทั้งระบบเงินสดและเงินผ่อนนะครับ ขอกราบสวัสดีและสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับพี่ๆมิตรรักแฟนรถที่รักและเคารพทุกท่านเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2 ของเรากันอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งวันนี้แน่นอนครับผมอย่างที่ผมได้บอกไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่าจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน มาชมกับรถยอดฮิต 900 cc จากค่ายคาวาซากิกับเจ้าคันนี้เลยครับ Kawasaki Z900
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move.
ซึ่งเจ้าคันนี้ของเรานะครับ ตัวรถเป็นโฉม Special Edition สีแดงเทาตัวนี้ขายดีมากๆ และที่สำคัญตัวรถจดทะเบียนในส่วนของปี 2019 ของแต่งตัวรถคันนี้นะครับให้มาจุกๆแน่นๆจัดหนักจัดเต็มได้ไปคันนี้พร้อมหล่อกันได้เลยนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับชุดของแต่งต่างๆจัดหนักจัดเต็มขนาดไหนและที่สำคัญที่สุดนะครับผมในส่วนของราคาจะจำหน่ายนะครับรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนต่อเดือนคันนี้เราเปิดไว้เท่าไหร่เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ ในส่วนของราคาจะจำหน่ายนะครับผมของเจ้าตัว Kawasaki Z900 SE ปี 2019 ของเราคันนี้เปิดไว้ในราคาแค่ 239,000 บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับออกรถวันนี้ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้นครับในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ 48 เดือนครับงวดละ 6,728 บาทครับในส่วนของ 60 เดือนนะครับงวดละ 5,640 บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์คันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับลด 50% เหลือเพียงแค่ 6,000 บาทรวมออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ 15,000 บาทจบทุกขั้นตอนครับ ครับผมก็ได้ทราบนะครับในส่วนของราคาจัดจำหน่ายของตัวรถรวมถึงในส่วนของตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเคยนะครับหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบใจถูกใจนะครับอยากได้เจ้าคันนี้ไว้ครอบครองไว้ขี่ใช้งานก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยินดีรับสายและยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเช่นเคยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมาไล่ชมรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบจัดหนักและจัดเต็มเลยดีกว่าครับผมในส่วนของอันดับแรกขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาชมที่เลขไมล์ตัวรถกันก่อนเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัว Z900 ของเราคันนี้นะครับเลขไมล์ตัวรถวิ่งมาอยู่ที่ 23,000 กิโลนะครับตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์สดมากๆระบบไฟตัวรถนะครับติดครบทุกจุดรอบคันและที่สำคัญในส่วนของระบบเบรกแบบ ABS เจ้าคันนี้ทำงานครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับตัวรถจดทะเบียนในส่วนของตัวปี 2019 CSE ตรงรุ่นตรงปีตัวรถมาพร้อมกับกุญแจชิปแท้จาก0ถึง2ดอกคู่มือการใช้งานนะครับรวมถึงในส่วนของตัว book service ตัวนี้มีมาให้ครบๆอีกเช่นกันเอกสารตัวรถครบพร้อมโอนภาษีพรบคันนี้ไม่มีขาดต่อครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมในส่วนของสภาพตัวรถโดยรวมและสีสันของเจ้าคันนี้กันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับตัวรถจดปี 19 อย่างที่บอกเลยโฉม Special Edition แท้โรงงาน สีตัวรถนะครับสวยใสเดิมโรงงานทุกจุดตรงรุ่นตรงปีและที่สำคัญนะครับสำหรับโฉม Special Edition สีนี้ขายดีมากๆซึ่งเจ้าคันนี้นะครับตัวรถนะครับเจ้าของเก่าดูแลมารักษาค่อนข้างดีเลยทีเดียวตำหนิของตัวรถมีเพียงแค่ร่องรอยขนแมวตามการใช้งานเพียงเล็กน้อยได้ไปคุ้มค่า คุ้มราคากันแน่นอน เท่านั้นยังไม่พอนะครับ นอกจากสภาพตัวรถสวยใสสีเดิมแล้ว เจ้าคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับในส่วนของยางใหม่หน้าหลัง ซึ่งเป็นยางของคอนติตัวนี้ยางดอกเหลือๆนะครับ หน้ายางไม่แข็ง พร้อมขี่ พร้อมใช้งาน พร้อมลุยทริปหน้าหนาวนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไล่มาชมนะครับผมในส่วนของตัวชุดของแต่งของเจ้าคันนี้กันบ้างดีกว่าครับ ว่าตัวรถจัดหนักจัดเต็มขนาดไหนนะครับ เริ่มต้นของแต่งชิ้นแรก ในส่วนของตัวชุดด้านหน้าก่อนเลยครับ เริ่มต้นจะเป็นในส่วนของตัวชุดชิวหน้าแต่งก่อนเลยครับ ตัวนี้นะครับให้มาเป็นชิวหน้าแต่งนะครับผมสีประหลอดตัดกับลายคาร์บอนขนาดใหญ่นะครับ เสริมให้ตัวรถดูมีมิติดูดุดันดูสปอร์ตมากขึ้น ใกล้ๆกันนะครับไล่ลงมาในส่วนของตัวชุดบังโคลนหน้า ตัวนี้นะครับให้มาเป็นบังโคลนหน้างาน pure คาร์บอนตรงรุ่นนะครับผ้าคาร์บอนสวยนะครับบังโคลนไม่มีแตกเสริมความดุให้กับตัวรถได้ดีไล่ขึ้นมานิดนึงครับผมในส่วนของตัวชุดกันสะบัดนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับกันสะบัดแต่งและขาจัดตรงรุ่นของ YSS นะครับตัวกันสะบัดสวยครับไม่รั่วไม่ซึมใช้งานปรับตั้งได้ตามปกติครับผมไล่ใหม่นิดนึงครับผมใกล้ๆกันนะครับในส่วนของตัวชุดก้านเบรกและก้านคลัตช์เจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับในส่วนของก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งตรงรุ่นอีกเช่นกันครับตัวนี้เป็นงาน CNC สามารถปรับได้ถึง 6 ระดับที่สำคัญตัวก้านนะครับจับถนัดมือไม่เจ็บมือใช้งานค่อนข้างดี เท่านั้นยังไม่พอครับในส่วนของตัวชุดการ์ดแฮนด์และการ์ดคลัตช์ตัวนี้ให้มาเป็นของแต่งงาน CNC ลายคาร์บอนนะครับเสริมเข้าให้ตัวรถดูดุดันดูขนาดใหญ่มากขึ้น ที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับการลมปะทะในส่วนของเบรกและคลัตช์ได้สมบูรณ์แบบเลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอครับผมของแต่งตัวรถเยอะนิดนึงขออนุญาตไปไวนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดกระจกปลายแฮนด์นะครับตัวนี้เป็นของแต่งอีกเช่นกันนะครับมองเห็นชัดเจน ยึดแน่นแข็งแรงตัวเรนกระจกนะครับไม่มีหลอกตามองเห็นชัดๆครับผม ไล่มาดูนะครับผมในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety ที่เป็นของแต่งจากโรงงานมาก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวโฉม SE Special จะให้ของแต่งมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเริ่มต้นของแต่งจากโรงงานชิ้นแรกนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดกันรอยตัวถังตัวนี้นะครับให้มานะครับผมเป็นสีเงินตัดกับสีดำให้ตัวรถดูดุดันดูมีมิติไล่ลงมานิดนึงครับผมในส่วนของตัวชุดกันลมแข้งเครื่องตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับยึดแน่นแข็งแรงนะครับครบ2จุดซ้ายขวาอีกชิ้นหนึ่งนะครับจะอยู่ในส่วนของตัวชุดกันล้มล้อด้านหน้าที่ป้องกันตัวล้อและหัวโช้คนะครับตัวนี้ก็ให้มาจากศูนย์เดิมโรงงานอีกเช่นกันนะครับ นอกจากนี้ครับผมเดี๋ยวเราไล่มาดูนะครับในส่วนของตัวชุดของแต่งที่มาติดตั้งเสริมเข้าไปกันบ้างดีกว่าครับ ชิ้นแรกนะครับผมจะเป็นในส่วนของกันล้มนะครับที่เป็น crash bar full ซ้ายขวาก่อนเลย ตัวนี้ตรงรุ่นของ K2 ขนาดใหญ่ สีแดงเข้ากับตัวรถป้องกันและ save ตัวรถได้ค่อนข้างดี ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดการ์ดเบรกนะครับที่ให้มาเป็นงาน CNC ตรงรุ่นอีกเช่นกัน ป้องกันปั๊มเบรกทั้งซ้ายและขวา 2 จุด สีทองตัดดำนะครับผมเข้ากับสีตัวโช้คแบบลงตัวเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับผมในส่วนของตัวกาดหม้อน้ำเจ้าคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับกาดหม้อน้ำแต่งงานมีเนียมตรงรุ่น ขนาดใหญ่ครับผมตัวนี้ safe และป้องกันหม้อน้ำได้ดี ที่สำคัญนะครับตัดเข้ากับสีสันของตัวรถได้แบบลงตัว มองเข้ามาจากด้านหน้านะครับบอกได้เลยว่าสะดุดตามากๆเลยทีเดียวนะครับ ไล่มาดูในส่วนของตัวชุดของแต่งของตัวรถกันต่อดีกว่าครับ สังเกตดูนะครับในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ เจ้าคันนี้นะครับตัวรถติดตั้งเข้ามา ในส่วนของตัวชุดไฟสปอตไลท์แต่งตรงรุ่น 2 ดวงซ้ายขวานะครับพร้อมกับในส่วนของสวิตช์ควบคุม ซึ่งตัวนี้นะครับกลางคืนมองเห็นสว่างชัดเจนมากๆ ระบบไฟต่อมาครบ ไม่มีช็อตไม่มีรัดวงจรครับผมไล่มานะครับในส่วนของตัวด้านหลังนิดนึงครับผมในส่วนของตัวเบาะนะครับเจ้าคันนี้นะครับตัวรถมาพร้อมกับครอบเบาะแต่งทรงสปอร์ตนะครับตัวเบาะเดิมเรามีให้ด้วย ตัวนี้นะครับเป็นของแท้ตรงรุ่นจากศูนย์สีเข้ากับตัวรถนะครับสีโทนเดียวกันให้มารอดูไล่ลงมาด้านล่างนิดนึงดีกว่าครับผมในส่วนของตัวชุดพักเท้าคนซ้อนนะครับและในส่วนของตัวกาดพักเท้าคนหน้า ที่ให้มาเป็นของแต่งงาน CNC ตรงรุ่นอีกเช่นกัน ด้านหน้านะครับจะเป็นในส่วนของตัวกาดพักเท้าสีทอง ด้านหลังเป็นพักเท้าแต่งสีแดงนะครับบอกเลยว่าดุเสริมให้ตัวรถดูเต็มดูอลังการมากขึ้น เท่านั้นยังไม่พอครับไล่มาดูในส่วนของตัวชุดบังโซ่นะครับและบังโคลนหลังตัวใน ตัวนี้นะครับให้มาเป็นงาน pure คาร์บอนตรงรุ่นอีกเช่นกันผ้าคาร์บอนสวยนะครับใสๆไม่มีแตกลายงาไม่มีหักเสริมความดุดันให้กับตัวรถได้ค่อนข้างดีไล่มาบ้างครับผมอีกนิดนึงครับในส่วนของตัวชุดท้ายด้านหลัง ตัวรถนะครับมาพร้อมกับท้ายสั้นแต่งของ MAD ตรงรุ่นอีกเช่นกันนะครับยึดแน่นแข็งแรงมีไฟส่องป้ายทะเบียนติดให้ครบๆและที่สำคัญในส่วนของตัวชุดไฟเลี้ยวด้านหน้าและด้านหลังเจ้าคันนี้ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแต่ง LED นะครับติดครบๆมองเห็นสว่างชัดเจน ขายึดนะครับแข็งแรงตรงรุ่นเข้ากับตัวรถไม่มีหลุดแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราไล่มาชมนะครับผมในส่วนของตัวชุดไฮไลท์ของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับซึ่งเจ้าคันนี้จะเป็นในส่วนของตัวชุดท่อแต่งนะครับซึ่งตัวรถมาพร้อมกับท่อแต่ง Full Slip On ของ JP Racing นะครับตรงรุ่นเสียงตัวรถบอกเลยว่าโหดรั่นมันและเร้าใจมากๆกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับตัวรถนะครับยังมีของแต่งรายละเอียดยิบย่อยอีกค่อนข้างเยอะเรียกว่าพูดไปคลิปนี้ ยาวเป็นหางว่าวกันแน่นอนนะครับก็พี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็สามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับไปชมกับคลิปรีวิวการสตาร์ทรถรวมถึงการ test ระบบไฟและที่สำคัญนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อว่าท่อตัวนี้จะรั่นและเร้าใจกันขนาดไหนนะครับ
ครับผมตอนนี้ก็อยู่นอกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาชมกับคลิปการสตาร์ทรถนะครับฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์และการ test ระบบไฟต่างๆของเจ้า Z900 SE คันนี้กันเลยดีกว่าอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดในส่วนของตัวกุญแจรถก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมในส่วนของการสะบัดนะครับจะบังหน้าปัดเรือนไมล์นิดนึงนะครับแต่ว่าไม่มีผลอะไรตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับระบบไฟขึ้นครบติดหมดนะครับแต่ดังปกติตัวนี้ให้มาเป็นแต่ลมด้วยนะครับเดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าครับผม ขออนุญาตนะครับ ตัวนี้นะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไฟสูงนะครับของตัวรถใช้งานได้ปกตินะครับขึ้นโชว์นะครับแล้วก็ในส่วนของไฟสปอตไลท์ตัวนี้เดี๋ยวไปวนดูรอบคันกันบ้างครับ ตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับระบบไฟติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาครบไฟสปอตไลท์ครบนะครับ จบสีสันตัวรถสวยมากๆเจ้าของเก่าดูแลรักษาอย่างดีเครื่องยนต์นะครับคันนี้สดมากๆนะครับ service ให้เรียบร้อยพร้อมใช้ ตัวท่อนะครับบอกเลยว่าเสียงรั่นเร้าใจมาเป็นลูกเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องให้ฟังเสียงท่อกันนิดนึงนะครับผม ลั่นเร้าใจกันแน่นอนนะครับตัวรถนะครับมีกันล้มในส่วนของตัวท่อมาให้ด้วยจบครับคันนี้อุปกรณ์ safety มาแน่นๆ ขอบเบาะตูดมดนะครับตัวนี้เดิมโรงงานสีสันสวยครับ ด้านหลังบ้างครับตัวนี้ระบบไฟตัวรถติดครบไฟสองป้ายนะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาด้านหลัง ตัวยางนะครับดอกเหลือโซ่เตอร์ใช้ได้ยาว ได้ไปคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าคุ้มค่าครับสีสันสวยมากนะครับ ในส่วนของตัวการสะบัดนะครับคันนี้นะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับปรับตั้งใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ จบเลย พี่ๆท่านใดนะครับหาอยู่นะครับคันนี้ห้ามพลาดเลยได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยินดีรับสายและยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเช่นเคยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับปิดออกไปนิดนึง off run นะครับตัวนี้นะครับทำงานปกติครับ
ครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวนะครับกับเจ้าตัว Kawasaki Z900 SE ปี 2019 ของเราคันนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับผมชุดของแต่งต่างๆของตัวรถรวมถึงในส่วนของตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านสามารถกดดูเพิ่มเติมที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามไว้ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมกับรถรุ่นอะไร และยังมีโปรโมชั่นดีๆ อะไรจากร้านเซลไบค์มานำเสนอกันอีกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ